แม่ ขายของ
เด็กๆกลุ่มเยาวชนอุทิศตนเพื่อสิ่งแวดล้อมตำบลวังตะมัว เขามีกิจกรรมทุกๆวันอาทิตย์ ที่จะต้องมารวมตัวกันที่เครือข่ายกลุ่มเยาวชนอุทิศตนเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมอย่างทุกๆวัน ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน บรรดาพี่ๆก็ได้พาน้องๆได้เข้ามาศึกษาด้านทรัพยากร ที่มีอยู่ในป่าชุมชนพลเจริญวังตะมัว วันนี้ลูกหลานไม่ได้มาเพียงลำพัง ก็ยังมี ผู้เฒ่าผู้แก่ มีคุณพ่อคุณแม่ ได้มาให้ความรู้ ในเรื่องเกี่ยวกับ สมุนไพร แล้วก็พันไม้ที่มีอยู่ในป่า ซึ่งป่าชุมชนแห่งนี้เป็นมรดกตกทอด ที่บรรพบุรุษ ตำบลวังตะมัวได้ฝากไว้ให้ลูกหลาน ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของท่านเอาไว้จนตราบเท่า ชั่วฟ้าดินสลาย